เสียงจอแจภายในห้องจัดเลี้ยงของโรงแรมหรูดังระงมไปทั่ว ผู้คนในชุดราตรีและสูทหรูหราเดินขวักไขว่ ประภัสสรในวัย 30 ปี รูปร่างดีสมส่วนแต่กลับซ่อนเร้นภายใต้เสื้อผ้าตัวโคร่ง กระโปรงยาวคลุมเข่า และแว่นตาหนาเตอะกำลังรีบเร่งฝีเท้าไปตามทางเดิน มือทั้งสองข้างเต็มไปด้วยแฟ้มเอกสารกองพะเนินเทินทึก เธอมีนัดนำเสนอผลงานที่งานกุศลแห่งหนึ่ง ซึ่งใกล้จะถึงเวลาแล้ว ตายแล้ว จะไม่ทันแล้ว ประภัสสรพึมพำกับตัวเองขณะก้มหน้าก้มตาวิ่ง ใจจดจ่ออยู่กับการไม่ให้เอกสารหล่น เธอไม่ทันได้มองทางตรงหน้าเลยแม้แต่น้อย ในจังหวะเดียวกันนั้น ภานุวัฒน์หนุ่มนักธุรกิจวัย 42 ปี รูปร่างสูงโปร่ง หน้าตาหล่อเหลาบาดใจสาวๆกำลังเดินออกมาจากห้องรับรอง เขามักจะตกเป็นเป้าสายตาของหญิงสาวทุกคนที่เดินสวนไปมา ด้วยความมั่นใจในตัวเองที่ล้นปรี่ เขาเป็นที่รู้จักในฐานะหนุ่มเจ้าสำราญที่สาวๆ พากันเข้าหาไม่ขาดสาย และเขาก็ไม่เคยสนใจผู้หญิงที่ไม่เข้าตาเลยแม้แต่น้อย โครม เสียงประทัดดังสนั่น ประภัสสรชนเข้ากับภานุวัฒน์อย่างจัง เอกสารในมือเธอร่วงหล่นกระจัดกระจายไปทั่วพื้น ใบหน้าของภานุวัฒน์บึ้งตึงทันทีที่เห็นสภาพของหญิงสาวตรงหน้า เขาแทบไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองว่าจะมีใครแต่งตัวเชยเชมขนาดนี้ในงานหรูหราแบบนี้ แถมยังเซ่อซ่าเดินชนคนอื่นอีกต่างหาก คุณนี่มานาง ภานุวัฒน์ถอนหายใจเฮือกอ ส่ายหน้าอย่างเอือมระอา ก่อนจะเดินเลี่ยงไปโดยไม่คิดจะช่วยเก็บเอกสารเลยสักนิด ประภัสสรมองตามหลังเขาไปอย่างงุนงง เธอรีบก้มลงเก็บเอกสารด้วยความอับอาย ไม่รู้เลยว่าชายหนุ่มผู้หยิ่งผยองคนนั้นจะต้องกลายมาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเธอในไม่ช้า บทที่1เลขาที่มาพร้อมความไม่พอใจ ไม่กี่วันต่อมา ประภัสสรได้เริ่มต้นงานใหม่ในตำแหน่งเลขานุการส่วนตัวของกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัท Import Export ชื่อดังแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นของครอบครัวภานุวัฒน์นั่นเอง เช้าวันแรก ประภัสสรเดินเข้าไปในห้องทำงานของภานุวัฒน์ด้วยรอยยิ้มสดใส เธอยกมือไหว้พร้อมกล่าวทักทาย สวัสดีค่ะท่านรองดิฉันประภัสสรค่ะ เลขาคนใหม่ค่ะ ภานุวัฒน์เงยหน้าขึ้นจากแฟ้มงาน ใบหน้าหล่อเหลาไร้อารมณ์ เขามองประภัสสรตั้งแต่หัวจรดเท้าด้วยแววตาประเมินผล เสื้อเชิ้ตตัวโคร่งที่ดูเหมือนเสื้อผู้ชาย กระโปรงยาวปิดข้อเท้า และแว่นตากรอบหนาเตอะที่บดบังใบหน้าเกือบครึ่งทำให้ประภัสสรดูเหมือนคุณป้าวัย40ปลายยแทนที่จะเป็นสาววัย30ต้นนเธอไม่ใช่ผู้หญิงในสเปคของเขาเลยแม้แต่น้อย เขาชอบผู้หญิงที่มีการศึกษาสูง หน้าที่การงานดี แต่งตัวทันสมัย มีรสนิยม และที่สำคัญคือต้องสวยสะดุดตาเขาตอบเพียงสั้นๆ ไม่แยแสที่จะทักทายตอบกลับแต่อย่างใด ก่อนจะก้มหน้ากลับไปสนใจเอกสารในมือต่อ ราวกับว่าประภัสสรไม่มีตัวตนอยู่ตรงนั้น เมื่อประภัสสรเดินออกจากห้องไป ภานุวัฒน์ก็รีบโทรหาคุณพ่อทันที เสียงของเขาเต็มไปด้วยความไม่พอใจ พ่อครับ เลขาที่พ่อหามาให้ผมเนี่ยนะทำไมถึงเป็นแบบนี้ครับ ผมบอกแล้วใช่ไหมครับว่าผมอยากได้ผู้หญิงที่โปรไฟล์ดีๆหน้าตาดีๆหน่อย นี่อะไรครับ แต่งตัวก็เชยแถมยังดูแก่กว่าอายุอีก ผมไม่อยากร่วมงานกับเธอหรอกครับ เสียงคุณพ่อในโทรศัพท์ตอบกลับมาด้วยความใจเย็นใจเย็นๆก่อนภานุวัฒน์ลูกลองทำงานกับน้องเขาก่อนสิ แล้วลูกจะรู้เองว่าน้องเขามีดีกว่าที่ลูกเห็นเยอะนะ ให้โอกาสน้องเขาสักหน่อยเถอะภานุวัฒน์ถอนหายใจอย่างหงุดหงิด เขายังคงยืนยันคำเดิมว่าจะไม่ร่วมงานกับประภัสสรเด็ดขาด แต่สุดท้ายก็ต้องยอมทำตามคำสั่งของพ่ออย่างไม่เต็มใจนักวันเวลาผ่านไป ประภัสสรพิสูจน์ตัวเองให้เห็นว่าเธอไม่ใช่เลขาธรรมดาอย่างที่ภานุวัฒน์คิด เธอเป็นคนทำงานเก่ง ฉลาดหลักแหลม มีไหวพริบปฏิภาณเป็นเลิศ เธอจัดตารางงานของภานุวัฒน์ได้อย่างเป็นระบบระเบียบ ตอบอีเมลแทนเขาได้อย่างถูกต้องแม่นยำ และยังสามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างดีเยี่ยมเสมอ นอกจากความสามารถในการทำงานแล้ว ประภัสสรยังเป็นคนมีน้ำใจ เธอชอบช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานทุกคน ไม่ว่าใครจะขอความช่วยเหลืออะไร เธอก็พร้อมยื่นมือเข้ามาช่วยเสมอโดยไม่หวังผลตอบแทน บางครั้งเธอต้องเลิกงานดึกเพื่อช่วยงานที่ไม่ได้อยู่ในความรับผิดชอบของเธอ แต่เธอก็เต็มใจทำด้วยรอยยิ้มเสมอ ภานุวัฒน์เริ่มสังเกตเห็นสิ่งเหล่านี้อย่างช้าๆ เขาเริ่มเห็นว่าเพื่อนร่วมงานทุกคนต่างก็รักและชื่นชมประภัสสรมากแค่ไหน แต่เขาก็ยังคงวางมาดเฉยชาและไม่แสดงออกว่ารู้สึกอะไรเป็นพิเศษ เหตุการณ์ที่ทำให้ภานุวัฒน์ประทับใจในตัวประภัสสรมากที่สุดคือโปรเจกต์การประมูลครั้งใหญ่ที่บริษัทของเขาหมายมั่นปั้นมือมานาน โปรเจกต์นี้เป็นความฝันของหลายๆ บริษัท และเป็นความหวังของทุกคนในบริษัทของภานุวัฒน์ด้วยเช่นกัน ในการนำเสนอโปรเจกต์ต่อหน้าคณะกรรมการผู้บริหารของอีกบริษัทหนึ่ง เกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อย คอมพิวเตอร์เกิดขัดข้องทำให้ไฟล์นำเสนอไม่สามารถเปิดได้ บรรยากาศในห้องประชุมเริ่มตึงเครียด ภานุวัฒน์เองก็หน้าเสียไปเล็กน้อย แต่ประภัสสรกลับไม่ตื่นตระหนก เธอตั้งสติได้อย่างรวดเร็ว เธอหยิบปากกาและกระดาษขึ้นมา และเริ่มวาดภาพประกอบคำอธิบายได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ เธออธิบายรายละเอียดของโปรเจกต์ได้อย่างชัดเจนและน่าสนใจ โดยใช้ภาพวาดประกอบคำพูดที่เธอเคยฝึกฝนมาจากการชอบวาดรูปเล่นในเวลาว่าง คณะกรรมการทุกคนต่างประทับใจในไหวพริบและความสามารถในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าของเธอเป็นอย่างมาก การนำเสนอของประภัสสรเป็นไปอย่างราบรื่นและประสบความสำเร็จเกินคาด ผลการประมูลออกมาแล้ว บริษัทของภานุวัฒน์ชนะการประมูลโปรเจกต์นี้ได้อย่างสมเกียรติ ภานุวัฒน์ยืนนิ่ง เขาภูมิใจในตัวของเลขานุการคนนี้มาก เขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าผู้หญิงที่แต่งตัวเชยและดูไม่น่าสนใจอย่างประภัสสรจะมีความสามารถและไหวพริบปฏิภาณได้มากถึงขนาดนี้ หลังจากชัยชนะครั้งยิ่งใหญ่ ภานุวัฒน์เริ่มมองประภัสสรเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เขาใช้เวลาทบทวนความคิดของตัวเอง เขานึกถึงช่วงเวลาที่ประภัสสรคอยช่วยเหลือเขาในทุกๆ เรื่อง ตั้งแต่เรื่องงานไปจนถึงเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวัน เขานึกถึงรอยยิ้มใจดีของเธอ น้ำเสียงอ่อนโยน และแววตาที่เปี่ยมไปด้วยความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เขายอมรับกับตัวเองอย่างเงียบๆว่าเขามีความรู้สึกดีๆ ต่อประภัสสรตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ อาจจะเป็นตั้งแต่ที่เธอเข้ามาในชีวิตเขา หรืออาจจะเป็นตั้งแต่ที่เขาได้เห็นความสามารถที่แท้จริงของเธอ แต่แล้วชายเจ้าชู้ผู้เย่อหยิ่งอย่างภานุวัฒน์ก็เริ่มกังวล การที่เขาจะสารภาพรักกับเลขาที่แต่งตัวเชยไม่ทันสมัยอย่างประภัสสรมันจะทำให้ภาพลักษณ์ของเขาเสียหายหรือไม่ เขาเป็นหนุ่มโปรไฟล์ดี มีสาวสวยระดับนางแบบเข้ามาหาไม่ซ้ำหน้า หากเขายอมรับว่าตกหลุมรักเลขาสาวที่ดูจืดชืดคนนี้ จะไม่เสียชื่อเสียงที่สร้างมาตลอดหรือ ความคิดเหล่านี้วนเวียนอยู่ในหัวของเขา ภานุวัฒน์ใช้เวลาหลายวันในการคิดหาวิธีที่จะสารภาพความในใจกับประภัสสรโดยไม่ทำให้เสียหน้าในฐานะเพลย์บอยหนุ่มที่ทุกคนรู้จัก จนในที่สุดเขาก็คิดแผนออกวันหนึ่ง ภานุวัฒน์เดินเข้าไปในห้องทำงานของประภัสสรด้วยสีหน้าจริงจัง ประภัสสร ผมอยากจะขอบคุณคุณมากนะสำหรับโปรเจกต์นี้ บริษัทของเราได้โปรเจกต์นี้มาก็เพราะคุณเลยเขาพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนผิดปกติ ประภัสสรยิ้มเขินนไม่เป็นไรค่ะท่านรอง ดิฉันเต็มใจค่ะ ผมอยากจะตอบแทนคุณภานุวัฒน์พูดต่อ คุณอยากไปเที่ยวที่ไหนไหม ผมจะพาคุณไปเที่ยวเป็นการตอบแทน ประภัสสรทำหน้างงทำหน้างงเออาจารย์ ไม่เป็นไรค่ะท่านรอง ดิฉันไม่ต้องการอะไรตอบแทนหรอกค่ะ ไม่เอาน่า ถือว่าเป็นการพักผ่อนก็ได้ภานุวัฒน์ยืนยันไปทะเลไหม ผมจองที่พักไว้ที่หัวหินแล้ว ประภัสสรลังเลเล็กน้อย แต่สุดท้ายก็ตกลงไปด้วยความเกรงใจ ชายหาดหัวหินในยามค่ำคืนเงียบสงบ แสงจันทร์นวลผ่องสาดส่องลงมากระทบผิวน้ำทะเลระยิบระยับ ลมทะเลพัดเอื่อยๆทำให้บรรยากาศเย็นสบายและเป็นใจ ภานุวัฒน์กับประภัสสรนั่งอยู่บนผืนทราย ทอดสายตาออกไปยังท้องทะเลอันกว้างใหญ่ ประภัสสร ภานุวัฒน์เริ่มพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง เขาหันไปมองหน้าประภัสสร ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย ประภัสสรมองกลับไปที่เขา เธอสัมผัสได้ถึงความรู้สึกแปลกๆที่แผ่ออกมาจากตัวเขา ผมไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่พอมหาวิทยาลัย ผมมีความรู้สึกดีๆ ให้คุณนะประภัสสรภานุวัฒน์พูดออกมาตรงๆ โดยไม่ห่วงเรื่องภาพลักษณ์อีกต่อไปผมรู้ว่าผมเคยแย่กับคุณแต่คุณก็ยังดีกับผมเสมอ คุณเข้ามาในชีวิตผมและเปลี่ยนผมไปหมดเลย ผมรักคุณนะประภัสสร ประภัสสรเบิกตากว้างด้วยความตกใจ เธอไม่คิดไม่ฝันว่าชายหนุ่มผู้หญิงยโสและเจ้าชู้คนนี้จะมาสารภาพรักกับเธอได้ ภานุวัฒน์เลื่อนมือไปกุมมือประภัสสรไว้แน่นผมรู้ว่ามันอาจจะฟังดูแปลกๆแต่ผมพูดจากใจจริงนะ คุณคือผู้หญิงคนเดียวที่ทำให้ผมรู้สึกแบบนี้ ประภัสสรมองดวงตาของภานุวัฒน์ เธอเห็นความจริงใจในนั้น เธอพยักหน้าช้าๆพร้อมรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความสุข ฉันก็มีความรู้สึกดีๆให้ท่านรองเหมือนกันค่ะ ภานุวัฒน์ยิ้มกว้าง เขาดึงประภัสสรเข้ามาใกล้ โอบกอดเธอไว้แน่น และค่อยๆโน้มตัวลงจูบเธออย่างอ่อนโยน ท่ามกลางแสงจันทร์ที่เป็นพยานรักบนชายหาดอันเงียบสงบ คลื่นทะเลซัดเข้าฝั่งอย่างแผ่วเบา ราวกับกำลังร่วมยินดีกับความรักที่เบ่งบานของคนทั้งคู่ในค่ำคืนนั้น